หลายครั้งเมื่อเกิดสาธารณภัยได้ก่อให้เกิดความเสียหายในวงกว้าง และมีความซับซ้อน ยากแก่การบริหารจัดการสาธารณภัย ผู้บัญชาการเหตุการณ์ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีข้อมูลเพื่อใช้ในการวางแผน และประกอบการตัดสินใจในการบริหารจัดการสาธารณภัยให้มีความถูกต้อง แม่นยำ เพราะทุกการตัดสินใจและทุกวินาทีคือชีวิต กองส่งเสริมการป้องกันสาธารณภัยขอเสนอ Digital Twin เพื่อการค้นหาและกู้ภัย เป็นนวัตกรรมเชิงนโยบายด้านการจุดประกายแนวคิดในอนาคต เพื่อร่วมกันสร้างแนวทางการพัฒนา โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาระบบบริหารจัดการสาธารณภัย แล้ว Digital Twin คืออะไร Digital Twin คือการสร้างระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ โดยผสานเชื่อมโยงข้อมูลเชิงพื้นที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ กระทรวงคมนาคม กรมโยธาธิการและผังเมือง กรมทางหลวง การประปา การไฟฟ้า นำมาสร้างแบบจำลองที่เราเรียกว่า บี ไอ เอ็ม หรือ Building Information Modeling และนำมาเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบ จี ไอ เอส เอ ไอ และ Internet of Things เพื่อสร้างระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ของเมืองเสมือนจริง ในรูปแบบ สาม มิติ Digital Twin เพื่อการค้นหาและกู้ภัยนี้ สามารถช่วยให้มองเห็นองค์ประกอบของพื้นที่เสมือนจริง นำมาวางแผนการพัฒนาการปฏิบัติงาน การเคลื่อนย้ายทรัพยากรได้อย่างเป็นระบบ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ให้มีความถูกต้อง แม่นยำ และรวดเร็วมากขึ้น รวมทั้งสร้างความปลอดภัยให้ผู้ปฏิบัติงานและประชาชนผู้ประสบภัย มาร่วมกันสร้างความปลอดภัยให้โลกอนาคต Digital Twin เพื่อการค้นหาและกู้ภัย Shape the Future